เพื่อความทุกข์ใจนั้น กับสิ่งที่มันเป็นทุกข์นั้น ความหมายมันแตกต่างกัน แต่มันก็เป็นตัวเดียวกัน ถ้าพูดอย่างนี้แล้วอาจจะงง ความทุกข์นั้นมันเกิดที่ใจ แม้ความสุขมันก็เกิดที่ใจ ไม่สุขไม่ทุกข์คืออุเบกขานั้นมันก็เกิดที่ใจ อันนั้นเขาเรียกเวทนา ใจเกิดเวทนา คือความสุข ความทุกข์ ความไม่สุข ไม่ทุกข์นั้น มันเกิดเวทนา หรือที่เขาเรียกว่าอารมณ์ของจิต อาการของจิต หรือมันจะแยกส่วนออกไปมากๆเช่นทุกข์ใจ เพราะความไม่พอใจเกิดขึ้น ความเสียใจ ความโศกเศร้า ความพิไรลำพัน ความเกลียด ความชัง ความอิจฉาริษยา ความโมโหโทโสเหล่านี้ก็ทำให้เกิดความทุกข์ หรือความพึงพอใจ ความยินดี ความรัก ความสุขใจ นี่ก็คือทำให้เกิดความสุข ความปิติอย่างนี้ มันก็ทำให้เกิดความสุขใจขึ้นมา ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้คืออารมณ์อาการของจิตเหล่านี้ มันเป็นเวทนาทางจิต เวทนาทางจิตนี้มันก็สามารถ ส่งต่อ สิ่งที่ส่งต่อเข้ามาให้เกิดเวทนาทางจิตนี้ได้ ก็คือสังขารทั้งภายนอกทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวล แม้แต่ร่างกายของเรา แม้บางครั้งร่างกายของเราเกิดเวทนา มันก็ส่งให้จิตเกิดเวทนาตาม คือความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ความพึงพอใจไม่พึงพอใจ ความยินดียินร้ายเหล่านี้ อันนี้คือความสุขทางใจ มันก็เป็น อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ความสุขความทุกข์ หรืออาการใดๆอารมณ์ใดๆของจิตนั้น ไม่มียกเว้น มันก็เป็นตัวทุกข์ มันก็เป็นตัวทุกข์อีกอย่างหนึ่ง คำว่าเป็นตัวทุกข์นี่ก็คือมันเป็น อนิจจังอนัตตา คือความไม่เที่ยงแท้ของเขา ความไม่มีตัวตนแก่นสารอันแน่นอน ที่จะตั้งมั่นอยู่ได้ถาวร คือเกิดขึ้นแล้วดับไป นั่นแหละคือเขาเป็นทุกข์ คือเป็นทุกขัง งั้นความสุขก็ดีความทุกข์ ก็ดีที่ใจ มันก็เลยเป็นตัวทุกข์ คืออนิจจังอนัตตา นั่นแหละคือมันเป็นทุกข์ ทุกขัง คือเกิดขึ้นแปรปรวนแล้วดับไป นั่นแหละคือความเที่ยงแท้ความเป็นจริงของเขา ความเที่ยงแท้นั่นก็คือความเป็นจริงของเขาเป็นเช่นนั้น นี้เราจึงบอกว่า ความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดีของใจนั้น มันก็เป็นตัวทุกข์ ความทุกข์ใจมันก็เป็นตัวทุกข์ ความทุกข์ใจก็ดี ความเป็นตัวทุกข์ก็ดี หรือสิ่งที่เป็นทุกข์นั้น มันก็เป็นตัวเดียวกัน แต่มันเป็นคนละอย่างกัน คนละอย่างกันคือความทุกข์ใจนั้น มันเป็นเวทนาที่เกิดที่ใจ แต่มันเป็นตัวเดียวกันคือมันเป็นตัวทุกข์ คือมันเป็นสิ่ง ที่มันเป็นทุกข์ คือมันเป็นอนิจจังอนัตตา เมื่อมันเป็นอนิจจังอนัตตานั่นแหละคือมันเป็นทุกข์ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป นั่นแหละคำว่าเป็นทุกขัง คือมันเป็นทุกข์อย่างนั้น นี่แหละจึงบอกว่าให้เราเข้ามาเรียนรู้ศึกษาคือการเข้ามาปฏิบัติ ให้รู้และเข้าใจในเรื่องของจิต ไม่ว่าอารมณ์อาการของจิตที่มันเกิดเวทนาทั้งสุขและทุกข์ ความสุขความทุกข์ที่เกิดที่ใจนี้ ให้รู้เข้าใจมัน ตามความเป็นจริง ว่าความสุขความทุกข์ที่ใจนั้น มันเป็นเวทนา แต่ความสุขความทุกข์ที่ใจนั้น มันก็เป็นตัวทุกข์อย่างนี้ สัจธรรมความเป็นจริงของเขา ตามความเป็นจริงคือเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปนั่นแหละคือเห็นและเข้าใจจริงอย่างนี้ จิตของเราก็จะไม่ออกไปยึดเอาความสุขความทุกข์นั้นมาเป็นเรา ถ้าหากจิตใจของเราไม่เข้าใจในความสุขความทุกข์นั้น ตามความเป็นจริงมันก็จะออกมายึด เอามาเป็นของเรานะก็เกิดอัตตาที่จิตคือเกิดตัวตนที่จิต ไปคิดเอาว่าความสุขความทุกข์นั้นมันเป็นของของเรา พอได้สุขมาก็ไม่จากอยากให้มันจากไปพอได้ทุกข์มาก็ผลักไสไล่ส่งไม่พึงพอใจมัน คือไม่ยอมรับความเป็นจริงของเขา ที่เขาย่อมเป็นไปตามความเป็นจริงของเขา จิตมันย่อมเกิดความสุขความทุกข์เป็นธรรมดา หากมันมีสังขารร่างกายอยู่ในโลกนี้ ทำงานสัมผัสสัมพันธ์กับจิต แต่จิตมันไม่เข้าใจ แยกแยะไม่ออก ไม่เข้าใจในเรื่องของสังขารร่างกายไม่เรื่องเข้าใจในเรื่องของสังขารจิตที่มันเกิด ตามความเป็นจริงของเขา ก็ไม่ยอมรับความเป็นจริงและออกไปยึดแล้วเกิดกิเลสขึ้นมา พอเกิดกิเลสขึ้นมา ความสุขความทุกข์ก็เกิดที่จิตขึ้นมาตามอีก นั่นแหละคืออัตตาตัวตน นั่นแหละคือความหลงความไม่รู้แจ้งเห็นจริง ที่มีอวิชชาเป็นตัวบงการ ให้หลงเอาจิตที่เป็นอัตตาตัวตนออกไปยึดเอาสิ่งเหล่านั้น ด้วยความไม่รู้แจ้งเข้าใจจริง มันก็เลยเกิดความทุกข์ที่ใจขึ้นมา ทีนี้ดังนั้นแล้ว เมื่อเราเรียนรู้เข้าใจก็ฝึกฝนจิตใจของตนเองให้รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่ใจหรือความสุขที่ใจนั้น มันก็เป็นตัวทุกข์ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปทั้งนั้น หาแก่นสารตัวตนอันแท้จริงไม่ได้ หาเจ้าของของมันก็ไม่มี แม้แต่ตัวมันยังไม่เป็นเจ้าของของมัน ตัวมันยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มีแต่จิตใจของเราเนะไปลุ่มไปหลงว่ามันเป็นของของเรา นี่ลักษณะนี้ เราจึงต้องทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริงในลักษณะอย่างนี้ มันจึงจะเกิดการปล่อยวาง ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์นั้นได้ งั้นสิ่งที่มันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวล มันจึงเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เพียงเป็นสิ่งที่ถูกรู้แค่นั้น มันไม่ใช่ของของเราเลย และมันไม่ใช่ของของใครเลย แล้วเราจะไปยึดเอามันมาเป็นของของเราอยู่ไหม ความสุขความทุกข์ที่ใจก็ดี เราจะไปยึดเอามาเป็นของของเราอยู่ไหม พอมันเกิดความสุขความทุกข์ขึ้นมา เราไม่ไปยึดมัน มันก็ดับไปตามธรรมชาติมัน แต่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ เราไปยึดมันความสุขความทุกข์นั้นก็เลยอยู่ยาวนาน เพราะความหลงเข้าไปยึดมันนั่นเอง แต่ถ้าเราจะไปยึดมัน มันจะอยู่ยาวนานมากน้อยขนาดไหน มันก็เกิดก็ดับไปตามธรรมชาติของมันอยู่ดี เพราะมันย่อมเป็นไปตามธรรมชาติตามความเป็นจริงของเขาอยู่ดี ไอเราไปปฏิเสธก็ดี เราไปพึงพอใจก็ดี เราไปยอมรับหรือไม่ยอมรับมันก็ดี มันก็เลยทำให้เราทุกข์ใจไปใหญ่ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ แต่ถ้าเรารู้เห็นเข้าใจแจ้งเรา ยอมรับความเป็นจริงของเขา จิตมันก็ย่อมปล่อยวางนั้นได้ ปล่อยวางสิ่งที่ถูกรู้นั้นได้ มันก็จะไม่เกิด ความทุกข์ที่ใจของเราขึ้นมาได้ เพราะมันไม่มี ตัวเราในการที่จะออกไปยึด เอาสิ่งที่เป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นนั่นเอง ดังนั้นจงให้เข้าใจนะว่า ความทุกข์ใจกับสิ่งที่เป็นทุกข์นั้นมันคนละส่วนกัน มันเป็นคนละอย่างกัน แต่มันมีลักษณะอันเดียวกันคือมันเป็นตัวทุกข์ ความทุกข์ใจมันเป็นตัวทุกข์อันหนึ่ง คือมันเป็นตัวเดียวกันกัน คือมันเป็นตัวทุกข์นั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นตัวทุกข์ทั้งนั้น เราจึงทำเพียงแค่รู้เข้าใจมัน และปล่อยมัน ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแห่งสัจธรรมตามความเป็นจริงของมันแค่นั้น เราก็จะได้ไม่ไปทุกข์กับมัน ขอเอวัง และเจริญในธรรม